สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC พี่น้องสุขสุขคนนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องครับมาอยู่ที่ วัดชัยอุดมนะครับ งานทอดกฐินสามัคคีวัดชัยอุดมครับผม พาพี่น้องพา FC มาเบิ่งบรรยากาศโรงทานครับ บรรยากาศโรงทานครับผม อยู่วัดชัยอุดม ศรัทธามาจากบ้านไหนครับผม
ตรงเสลีย
โต้งเสลี่ยม มูลนิธิหลวงพ่อศิลา น้ำโอเรียงน้ำโอเรียงครับด้านนี้ครับพี่น้อง ศรัทธามาจาก โต้งเสลี่ยมวัดหลวงพ่อศิลาพาพี่น้องครับย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับบรรยากาศอยู่ที่วัดนะครับ ด้านนี้ก็ มารอมาถ่าครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างในครับผม โรงทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่นะครับด้านนี้ โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยครับผม สวัสดีครับศรัทธามาจากทางไหนครับผม
ไปเหนือ
หัวฝายเหนือ ครับผมศรัทธามาจากหัวฝายเหนือครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์หม้อใหญ่วันนี้กินได้ทั้งวันครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ บรรยากาศครับโรงทานครับก๋วยเตี๋ยวมาจากบ้านหัวฝายเหนือครับ ก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์หม้อใหญ่ ทอดกฐินครับสามัคคีวัดชัยอุดมครับทอดกฐินสามัคคีวัดชัยอุดม
อันนี้อร่อยอร่อยนะคะ
ครับผม โรงทานก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวค่ะ
หม้อยักษ์หม้อใหญ่หม้อยักษ์หม้อใหญ่ครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่ม บรรยากาศครับโรงทานครับพี่น้องย่างไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศย่างไปเรื่อยๆครับ
ไม่ได้กิน
โรงทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว โรงทานก๋วยเตี๋ยวครับงานทอดกฐินวัดชัยอุดมครับ พี่น้องครับย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยครับผม สวัสดีครับผม บรรยากาศครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวครับงานทอดกฐินวัดชัยอุดม
แต่อุณหภูมิประมาณ
งานทอดกฐินวัดชัยอุดมครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวจากวัดหัวฝายเหนือ เอาด้านนี้เป็นโรงทานขนมจีน อร่อยอร่อยศรัทธามาจากบ้านไหนครับแม่
หัวฝาย
หัวฝายครับหัวฝายขนมจีนครับพี่น้องมาผู้ใดอยู่ใกล้ครับ ขนมจีนอร่อยอร่อยครับศรัทธามาจากบ้านหัวฝายนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้มีความสุข เอาด้านนี้ก็ขนมจีนครับอร่อยอร่อย ศรัทธามาจากบ้านไหนครับผม
อ๋อบ้านชัยอุดมนี่แหละจ้ะ
ชัยอุดมครับบ้านเกางานนี่เองครับ
ของป้าของลุงเวิร์น
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับโรงทาน ขนมจีนอร่อยอร่อยครับ ไปพี่น้องครับยางไปเรื่อยๆครับอ้าว อันนี้โรงทานหมักสีดาครับผม ฝรั่งอร่อยอร่อยครับผมศรัทธามาจากบ้านไหนครับ
จัดเลยค่ะ
ครับผมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ต่อมาด้วยโรงทานน้ำ แม่เป็นห้องน้ำยังครับเนี่ย น้ำอะไรเอ่ย <laughs> โอ้เฮโรบอย น้ำโซดาเฮโรบอยครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเฮโรบอยโซดา บรรยากาศครับอยู่โรงทานครับผม บรรยากาศอยู่โรงทานครับ สวัสดีครับผมเอาอะไรมาแจกครับวันนี้
หมดไปแล้วค่ะขนมเทียน
หมด โอ้ขนมเทียนข้าวต้มครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขนมเทียนข้าวต้มข้าวต้มขนมเทียนครับ หมดไปแล้วนะครับอร่อยอร่อยครับผมเหลือแต่ตะกร้าครับพี่น้องเอ้ยขายดีขายดีครับเหลือแต่ตะกร้าพี่น้องมึงเนี่ย ขายดีขายดีครับ เหลือแต่ตะกร้าครับ บรรยากาศครับไปเรื่อยๆครับทางนี้
นี่ไงนี่ไหนยังมีอยู่ไม่ยังมีอยู่ไอ้
สวัสดีครับผมกำลังทำอะไรกันครับ บ้าบินโอ้บ้าบินกำลังทอดบ้าบินครับผม อร่อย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 ครับ บ้าบินบ้าบินมากครับพี่น้องบ่ได้อยู่ใกล้มาเด้อ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้ด้านนี้เอาอะไรมาแจกโรงทานครับผม ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับขนมจีนน้ำเงี้ยว หมอยักษ์หมอใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย หมอบักใหญ่ครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับงานทอดกฐินวัดชัยอุดม บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับ ไปพี่พี่น้องครับย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับ โรงทานงานทอดกฐิน วัดชัยอุดมนะครับ งานทอดกฐินวัดชัยอุดมครับ งานทอดกฐินวัดชัยอุดมครับจะพาพี่พี่น้องครับไปเบิ่งทำพิธีด้านในนะครับด้านในกำลังทำพิธีครับผม
ภิกษุ ผู้ใด
กำลังทำพิธีถวายผ้าไตรนะครับอยู่ที่วัด
มีจีวรอันเก่าและคับค่า
ชัยอุดมนะครับ
และมี ความรู้สามารถที่จะประกอบกฐิน นัฐานกิจหรือบุพกิจบุพกรเป็นต้นได้ ภิกษุรูปนั้นสมควร ที่จะได้รับ
ทำพิธีครับผมทอดกฐินครับวัดชัยอุดมนะครับ
ผ้ากฐินนัฐานกิจนี้ได้
บรรยากาศภายในวิหารนะครับ
บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกัน อนุญาตให้กับภิกษุรูปนั้นเถิด
บรรยากาศภายในวิหารนะครับทำพิธีนะครับ ถวายผ้ากฐิน
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้านิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูพิทักษ์ชโยดม เจ้าอาวาสวัดชัยอุดม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จึงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ
ต่อไปจะเป็นการประเคนถวาย เครื่องบริวารกฐินในช่วงต้น
เอาประเดี๋ยวก่อนเอาเจ้าภาพมาประเคนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตายบริวารเข้ามามันก็ได้บอกพูดไว้ เอาต่อไปก็เชิญเจ้าภาพพ่อจอนและแม่คำ แม่สันเตียงมาประเคนก่อนแล้วกันตรงนั้นเข้ามาประเคน ทีละชุดละชุด
บรรยากาศครับทำพิธีนะครับถวายพระไตรครับอยู่ศาลาวิหารวัดชัยอุดมครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีมีความสุขครับผม
ได้ขอ